ท่านก็เลยมอบหมายให้มาปีนี้นะคะเมื่อเช้าก็มีโอกาสเข้าไป
จังหวัดพังงาจะประชุมติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างมหาวิทยาลัยรามคำแหงสาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดพังงา
ที่ตึกนะคะ ค่อนข้าง ดีมากนะคะ คนงานจากที่ท่านบอก
เมื่อเวลา 14:30 น.
นะคะ ทางคนงานเขาก็บอกว่า
ของวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2554 ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาอำเภอเมืองจังหวัดพังงา
ซื้อตั๋วไปหมดแล้ว ก็เลยต้องทำ คนงาน
นายธำรงเจริญกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานในการประชุมเกี่ยวกับเรื่องความคืบหน้าของโครงการก่อสร้างมหาวิทยาลัยรามคำแหงสาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดพังงาโดยมีนายวรพจน์รัตสีมารองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา นางสาวสิริมาปรียาวงศากุล หัวหน้าสำนักงานจังหวัดพังงา รองศาสตราจารย์สุกัญญาตันธนวัฒน์รองอธิการบดีฝ่ายสำนักงานวิทยาบริการ มหาวิทยาลัยรามคำแหง นายประเสริฐตันสิริ อาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้าร่วมประชุม ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงากล่าวว่า จังหวัดพังงาได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยรามคำแหงดำเนินการจัดตั้งมหาวิทยาลัย เพื่อจังหวัดพังงาจะได้มีสถาบันการศึกษาในระดับอุดมศึกษา โดยการส่งเสริมประชาชนในพื้นที่จังหวัดพังงารวมทั้งพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงได้รับบริการทางการศึกษาที่สมบูรณ์ขึ้นสำหรับพื้นที่ที่จะก่อสร้างมหาวิทยาลัย เดิมติดขัดปัญหาในเรื่องของที่ดิน เนื่องจากเป็นที่ดินทุ่งสงวนเลี้ยงสัตว์ ตั้งอยู่ที่ชายทะเลท้ายเหมืองอำเภอท้ายเหมืองกระทั่งเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2552 คณะรัฐมนตรีได้ลงมติเห็นชอบตามที่กระทรวงศึกษาธิการเสนอ ให้เพิกถอนพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมืองบางส่วนสำหรับนำไปก่อสร้างมหาวิทยาลัยได้ รวมเนื้อที่จำนวน 50 ไร่ โครงการดังกล่าวจึงได้รับการสานต่อ ซึ่งขณะนี้โครงการได้ดำเนินการก่อสร้างอาคารเรียนรวม และอาคารปฏิบัติการหลังแรก ขนาด 3 ชั้นจำนวน 1 อาคาร เสร็จสิ้นไปแล้วประมาณ 80% โดยใช้งบประมาณในการก่อสร้างจำนวนทั้งสิ้น 29 ล้านบาทเศษ ซึ่งงบประมาณดังกล่าวได้มาจากการทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาจำนวน 2,000,500 บาท นอกจากนั้นเป็นเงินงบประมาณสนับสนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดพังงา และในส่วนงบประมาณเกี่ยวกับระบบสาธารณูปโภคภายในทั้งหมด ซึ่งมีถนนน้ำประปาไฟฟ้าและโทรศัพท์ สืบเนื่องจากงบประมาณการก่อสร้างมหาวิทยาลัยในระยะแรกได้รับจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจำนวน 10 ล้านบาท ตามโครงการนกขมิ้น ต่อมาภายหลังมีการปรับเปลี่ยนคณะบริหารงบประมาณในส่วนนี้จึงถูกระงับไป ทางด้านมหาวิทยาลัยไม่ได้จัดงบประมาณส่วนนี้อยู่ในแผน จึงแก้ปัญหาโดยให้ส่วนที่เกี่ยวข้องจัดทำงบประมาณค่าใช้จ่ายในส่วนนี้มาที่จังหวัดก่อนส่งให้มหาวิทยาลัยรามคำแหงเพื่อนำเสนอในที่ประชุมมหาวิทยาลัยต่อไป สำหรับสาขาวิชาที่จะเปิดทำการสอนโดยให้อยู่ในความต้องการของจังหวัด ซึ่งได้มีการเสนอในที่ประชุมให้ดำเนินการเปิดประชุมประชาคม เพื่อนำเสนอความคิดเห็นว่าจะเสนอมหาวิทยาลัยให้เปิดสอนคณะใดบ้าง โดยทราบว่าทางมหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดพังงาจะได้เปิดสอนทั้งระดับปริญญาตรีและปริญญาโท